เลี้ยงมาเนี่ยเคยขายได้กิโลเท่าไหร่
ตอนนั้นตกกิโลร้อยครับ
ปูร้อยเลยเหรอ
ใช่
โหแถวนครสวรรค์
ก็ เขาจำกัดอยู่ที่30 โลมั้งครับ
อ๋อ30 โล
ใช่ถ้าว่าถัดจากนั้นไปเขาก็จะตีเป็นพ่อแกะหรือว่าแม่แกะคือโลตกมาสัก
คัดทิ้งคัดเนื้อ
80 ใช่
ออก
แต่ถ้ารุ่นสักไม่เกิน30อ่ะคือตอนนี้มันอยู่120แล้ว
120 แล้ว
อู้ขึ้นมาแล้ว สวยแค่ไหน
นี่ทุกคน พอได้เสร็จใช่ไหมครับ เนี่ย นี่เป็นแบบนี้เลยทุกคน ฝุ่นข้าวโปรตีน 9.76% จะมี2เกรดนะครับนี่คือเกรดหยาบของผมเนาะ แล้วก็เป็นเกรดละเอียดนะครับจะส่งแบบคะมาให้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ผสม อาหารจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่ ให้เขาเป็นก้อนๆแบบนี้ แค่นี้ นะครับหรือใครจะไปเข้าสูตรอาหารก็ได้นะครับผสมอย่างอื่นเนาะ กินกันง่วน
อ่า
นี่
กินง่ายขึ้นนะ
กินกันง่วน
แกะ
วัวก็เลี้ยงเหมือนกันผสมกับน้ำตาลที่แรกครับที่นั่น ให้มันหมาดๆให้เขาเรียกกินง่ายนั่นเองโดโด
ดูดูดู
กินเรียกแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยเนี่ย
แซ่บไหมล่ะ อุ้ย เลิศนะกินดี
เที่ยงแล้ว
อุ้ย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  แกะก็กินแซ่บเด้อ
อีก4 กิโล3 กิโล สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมมาส่งฝุ่นข้าวโปรตีน 9.76% นะครับที่ PS เพชรประสิทธิ์ฟาร์มตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฟาร์มนี้มีแกะประมาณ50กว่าตัวเลยนะครับแล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นเลือดร้อยด้วยเนาะนะครับก็ นำฝุ่นข้าวมาเป็นอาหารลดต้นทุนด้วยนะครับไปดูบรรยากาศการส่งฝุ่นข้าวกันเลยครับ
49อ่ะเอ้ยคัน49อ่ะ
ลูกหนึ่งมัน300ประมาณ350กิโล
ลูกแรกอาจจะไม่คล่องหน่อยลูกสองลูกสามเริ่มเก่งแล้ว คุณเคยมั่นใจในฝีมือสร้างไงแต่ละคนนะ มั่นใจว่าเหมือนจังเรา
เอาฝุ่นข้าวมานะครับเนี่ย พวกรอแล้วเนี่ย ดูพวกกินไหมเนี่ย ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ
เออดูดิ แซ่บสินะ
กินแล้วนะ ใครที่กลัวไม่กินนะครับ ดูครับนี่ ฝุ่นข้าวใหม่ๆเลยทุกคน นี่ เนี่ยฝุ่นข้าวใหม่ๆเลยทุกคน แบบนี้เลยหอมๆแบบนี้เลยนะครับโปรตีน 9.76% เนาะเดี๋ยวมาให้ดูน้องแกะนะครับน้องแกะกิน
ที่ไหน เริ่มจะท่ามาเนี่ย
มันเป็นฝุ่น ต้องราดกับน้ำตาล เอ้ย สังเกตว่าถ้าเราผสมกับโมลาดนะครับกากน้ำตาลเนาะผสมกับน้ำตีให้ละเอียดให้ละลายแล้ว แล้วก็ราดใส่กับฝุ่นข้าวนะครับที่เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับอย่างนี้เลยนะครับอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับให้มันหมาดกว่านี้นะครับเป็นแบบเปียกๆเลยนะครับ เขาจะกินดีขึ้น กากน้ำตาลเนาะหาซื้อได้ตาม ร้านอาหารสัตว์ทั่วไป วิธีการผสม แรกๆเขาอาจจะ ไม่คุ้นชิน นี่ ตีเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย ผสมน้ำเรียบร้อย
นี่เดี๋ยวดูให้สวยแค่ไหน
นี่ทุกคน พอได้เสร็จใช่ไหมครับ เนี่ย นี่เป็นแบบนี้เลยทุกคน ฝุ่นข้าวโปรตีน 9.76% จะมี2เกรดนะครับนี่คือเกรดหยาบของผมเนาะแล้วก็เป็นเกรดละเอียดนะครับจะส่งแบบคะมาให้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ผสม กับกากน้ำตาลนะครับที่เราผสมไว้เนาะ นี่ครับ ให้มัน นี่หน่อยแค่นั้นเอง ใส่อีกหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นฝุ่นนะครับ แบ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  ใจ นี่นะครับ เนี่ยเวลาให้อาหารจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่ ให้เขาเป็นก้อนๆแบบนี้ แค่นี้ นะครับหรือใครจะไปเข้าสูตรอาหารก็ได้นะครับผสมอย่างอื่นเนาะ แต่ตัวนี้กรณีที่เอาให้เพียวๆโดยเราต้องผสมกับกากน้ำตาลเข้าหน่อย แค่นี้แหละครับทุกคน เนี่ยก็จบแล้วอย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็นโปรตีนด้วยนะครับมีทั้งโปรตีนมีพลังงานเนาะ จากกากน้ำตาลนะครับแล้วก็โปรตีนจากฝุ่นข้าวนะครับแบบนี้เลย นี่คือวิธีการ ให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับที่ยังไม่เคยกินฝุ่นข้าวนะครับครั้งแรกเลยถ้าเขาเคยกินแล้วเขาจะกินตลอดเลยนะครับ
มาแล้ว
น้องแกะ ที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับเนี่ย ดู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  กินกันง่วน
อ่า
นี่ นี่
กินง่ายขึ้นนะ
กินกันง่วน
ถ้าเป็นฝุ่นเลยว่าหุ้ยน่ารักอ่ะ
เขาต้องผสมกับน้ำตาลตีน้ำก่อน ให้มันหวานๆพอเขากินง่ายมันจะเลียกินง่ายอย่างเนี้ย วัวก็เลี้ยงเหมือนกันผสมกับน้ำตาลที่แรกครับที่นี่ ให้มันหมาดๆให้เขาเลียกินง่ายนั่นเองครับ แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยเนี่ย
แซ่บไหมล่ะ
เที่ยงแล้ว
อุ้ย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  แกะก็กินแซบเด้อ
โอ้พี่ร้องหมดแล้ว
นั่นนั่นนั่น ใครร้องใครร้อง
ทางนู้นลัดล้อมาเรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยใช่เพราะว่าทางมันแคบผมก็ว่าอยู่ที่มาทางไหนวะ
อ๋อ
เดี๋ยวรถสวนมาเพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวรถ
อ๋อ
วิ่งข้ามไปทางนั้นบ่อย
ใช่ใช่ครับใช่
กินเรียบเลย นี่บรรยากาศฉีดยาพยาธินะคะทุกคน ฉีดยาถ่ายพยาธิน้องแกะ
นี่
นี่นวดด้วย
ตอนนี้เป็นลูกผสมแล้วครับหรือว่าเลือดร้อยทั้งหมด
เออลูกผสมครับเราปล่อยช่วงหน้าฝนพยายามเยอะแล้วพอช่วงหน้าฝนมันก็ แพ้พยาธิ
ใช่ใช่คือ
กินหญ้าเขียวเยอะก็ไม่ไหว
หนึ่งปัญหากินหญ้าอ่อนหญ้าเขียวเยอะกับพยาธิ
อืม ใช่
ขี้ปกเปียกอีก
ใช่แล้วพอไม่มีอาหารไม่กินหญ้าเขียวเลยก็ร่างกายไม่มีแรง
เนาะ ครับ
ต้องปล่อยกินหญ้าเขียวบ้างอันนี้คู่ไปบ้าง
ไว้เคียง ครับนี่เห็นไหม
แต่ก็บ่อยเกินใช่
เมื่อกี้โรยไปหมดเลยนะเกลี้ยงแล้ว
อ่า
ก็กินดีนะครับก็ถือว่าช่วยลดต้นทุนอีกเยอะเลย
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ลูกใหม่ๆเนี่ยออกตัวใหญ่
<laughs> เนี่ย
แล้ว
เนี่ย
ผมถามหน่อย ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเคยขายได้กิโลเท่าไหร่
ตอนนั้นตกกิโลร้อยครับ
ปูร้อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้แถวนครสวรรค์
ก็เขาจำกัดอยู่ที่30 โลมั้งครับ
อ๋อ30 โล
ใช่ถ้าว่าถัดจากนั้นไปเขาก็จะตีเป็นพ่อแกะหรือว่าแม่แกะคือโลตกมาสัก
คัดทิ้งคัดเนื้อ
80 ใช่
ออก
แต่ถ้ารุ่นสักไม่เกิน30อ่ะคือตอนนี้มันอยู่120แล้ว
120 แล้ว
โอ้ขึ้นมาแล้ว
สมัยก่อนเนาะรุ่น30กิโลขึ้นนี่อยู่ที่70-80เอง
อ่า ใช่
แล้วก็คัดทิ้งคัดแม่แก่พ่อแก่ในอยู่ที่เท่าไหร่โลละ45มั้ง
อืม อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ แสดงว่าตอนนี้ แกะแพะราคาดีนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการลงฝุ่นข้าวทั้งหมด5ตันนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับได้ฝุ่นข้าวไปที่ 5,180 กิโลเลยนะครับซึ่ง180 กิโลเป็นของแถมแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้ารายใหม่นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้อาหารลดต้นทุนกำลังมองหาอาหารลดต้นทุนอยู่นะครับก็ทักมาที่เพจ WasanNoy ได้เลยหรือว่าโทร 096-669-8269 นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ทักมานะครับ